Skill ที่พี่อยากให้น้องๆ เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆ ที่ฟังอยู่เนี่ยเริ่มเรียนหรือว่าเริ่มฝึก คือ skill พูดเปิดยังไงดีอะกดอัดแล้วเนี่ย สวัสดี สวัสดีครับพี่ชื่อ Jetdohhhh ตอนนี้เรียนอยู่ปี 2 มหาลัยโตโกไดเป็นมหาลัยหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น คลิปนี้เป็นไม่ใช่คลิปแรกที่อัด แต่ว่าอาจจะเป็นคลิปแรกที่เอาไปปล่อยใน YouTube ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ บอกก่อนว่า channel นี้ทำมาเพื่ออะไร channel นี้ทำมาเพื่อว่าพี่รู้สึกว่าตัวเองเมื่อ 5-6 เดือนก่อน หรือตัวเองเมื่อ 1 ปีก่อนต้องการอะไรแบบนี้ ต้องการคนที่เพิ่งผ่านประสบการณ์นั้นมา แล้วเรียนรู้อะไรมา อยากให้เขามาเล่าให้ฟังว่าได้เรียนรู้อะไรมาแล้วบ้าง อะไรประมาณนี้คือ advice ที่เห็นตาม YouTube ทั่วไปพี่ดูมาบ่อยแล้ว ก็จะได้เป็น advice จากคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่าคนที่เขามีธุรกิจแล้ว หรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว คนพวกนี้การที่เรารับ advice จากคนพวกนี้มันเหมือนการที่เราเดินป่าใช่ไหม เรากำลังเดินผจญภัยไปในป่า แล้วเรา วิทยุไปถามคนที่ถึงยอดเขาแล้วว่า พี่เฮ้ยเนินลูกนี้มันข้ามไงวะพี่ อะไรประมาณนี้ พี่เขาเลยบอกว่า การข้ามเนินลูกเนี้ยมันต้องใช้ความอดทนและความพยายาม <laughs> คือแบบก็เข้าใจมันต้องมีความอดทนและความพยายาม แต่ว่า ยังไงกันแน่ใช่ไหมคือเราต้องการอะไรความที่เป็นความคอนกรีตความ concrete solution ที่เราต้องการคือ solution ที่ เฉพาะเจาะจงกับปัญหาที่กำลังเจออยู่ตอนนั้น ก็เลยคิดว่าการที่มาทำแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการช่วยรุ่นน้อง ได้ไม่มากก็น้อย ครับ ประเด็นที่จะมาคุยวันนี้ มันสืบเนื่องมาจากที่ว่าเวลาพี่เลิกงานเสร็จแล้วว่าพี่ อะไรประมาณนี้แบบเลิกงานเลิกเรียนมาเหนื่อยๆใช่ไหมพี่ทำงานพิเศษอยู่ เลิกงานมาก็จะกลับมาคุยกับแฟนทีนี้เวลาพี่คุยกับแฟนพี่ก็เป็นคนพูดอยู่ฝ่ายเดียวส่วนใหญ่ <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็พูดเรื่องที่เจอมาแล้วก็แบบ เรียนรู้อะไรมา ก็เลยคิดว่าถ้าเอาเรื่องพวกนี้มาแชร์กับทุกคนบ้างมันก็น่าจะมีประโยชน์ดี และเรื่องเมื่อกี้เลย <laughs> ตอนนี้อัดตอนนี้เที่ยงคืนแล้วจริงๆก็ไม่ควรจะพูดเสียงดังหรอกเพราะว่าคนข้างห้องน่าจะกำลังนอนแต่ว่า ไม่เป็นไร ก็ เรื่องที่จะมาพูดวันนี้ก็คือเรื่องที่เพิ่งพูดกับแฟนจบไปเรื่องเมื่อกี้เลยคือ skill ที่เราควรเรียนรู้เมื่อเราอายุ 18 19 แล้วก็ 20 ต้นๆ พี่อายุ 21 เนาะพี่ก็อาจจะ advice ได้สำหรับคนที่อายุ 18 19 คนที่อายุ 20 คนที่ 21 อยากฟังก็ฟังไว้สำหรับคน 22 23 อาจจะเจออะไรมาเยอะกว่าพี่กับว่าเยอะกว่าผม <laughs> เยอะกว่าน้อง ถ้าสมมุติว่าเป็นประโยชน์ก็ฟังแล้วก็ฝากแชร์ด้วย เรื่องที่จะพูดวันนี้คือ skill เนาะที่คนอายุในช่วงนี้ควรจะมี น้องๆคิดว่ามันคือ skill อะไรก่อน ลองคิดสิ คิดว่า skill ที่เราควรมีตอนนี้ที่เราควรเรียนรู้เนี่ยเพื่อจะได้ผจญโลกภายข้างหน้าสิ่งที่เราควรเตรียมตัวตอนนี้คืออะไร บางคนอาจจะคิดว่ามันคือ skill เรื่องภาษา ต้องมีภาษาที่แบบพูดได้ 2-3 ภาษา บางคนอาจจะคิดว่ามันคือ skill การ negotiate การพูดโน้มน้าว การโน้มน้าวใจคนทำให้คนเชื่อเรา บางคนอาจจะคิดว่ามันคือ skill สังคม การเข้ากับเพื่อน การสร้างเพื่อน การสร้าง connection บางคนอาจจะคิดว่ามันคือ skill technical skill เช่นการเขียนโปรแกรม การเขียนโค้ด หรือว่า skill พวกวิทยาศาสตร์ หรือว่าศิลปะอะไรพวกนี้ คิดไป คิดไป skill ที่พี่อยากให้น้องๆ เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆ ที่ฟังอยู่เนี่ย เริ่มเรียน หรือว่าเริ่มฝึก คือ skill การเลือก การเลือก choosing picking การเลือก ทำไมก่อน เริ่มที่ทำไมก่อน ทำไมถึงต้องเลือก นั่นน่ะสิ อาจจะเป็นคำสาปของมนุษย์ ทำไมมนุษย์ต้องเลือก มันเป็นเพราะว่าเรามีเวลาจำกัด ใช่ไหม คือถ้าสมมติว่าเราเป็นอมตะ เรารู้ตัวว่าเราเป็นอมตะ เราเกิดมาบนโลกปุ๊บ เราเป็นอมตะเลย เราจะไม่ต้องเลือกอะไรเลย ถูกไหม เพราะว่าเรามีเวลาให้ทำทุกอย่างที่เป็นไปได้บนโลกใบนี้ เพราะว่าเรามีเวลาไม่จำกัดไง เราไม่จำเป็นต้องเลือกที่จะเรียนอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเรียน สมมติเรียนหมอไป 70 ปีรู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าเฮ้ยหมอไม่ใช่ทาง แล้วก็ไปเรียนวิศวะได้ใช่ไหม เพราะเรามีเวลาไม่จำกัด แต่ความเป็นจริงมันทำไม่ได้ไงใช่ไหม เราเรียนหมอไปอายุ 70 เราอายุ 8 เราอายุ 90 กว่าแล้วเราแบบไปเรียนวิศวะดีกว่า อะไรประมาณนี้เป็นไม่ได้ เราต้องเลือกทำไม เพราะว่าเรามีเวลาจำกัด ทีนี้ทำไมพี่ถึงคิดว่า skill การเลือกเนี่ยเป็น skill ที่สำคัญที่สุด ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5-6 เดือนก่อน พี่เพิ่งเข้าอายุ 21 ก็รู้สึกว่าโอเค ตัวเองเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่ได้เริ่มหรอก ก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่ได้ระดับหนึ่งแล้ว พออยู่คนเดียวมา 2 กับ 3 ปี ก็มีความรู้สึกหนึ่งเป็นความไม่สบายใจมาเป็นระยะหนึ่งเลย เกือบครึ่งปีเลย ตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงเมื่อไม่นานมาเนี้ย เป็นความรู้สึกที่ว่า เฮ้ย เราทำอะไรดีวะ อันนั้นก็น่าทำ อันนี้ก็น่าทำ คือผมสนใจหลายอย่างไง คือผมเรียนวิศวะเครื่องกล แต่ว่า programming ก็เป็นแนวทางในอนาคต เป็นเทรนด์ที่แบบกำลังมา AI อะไรประมาณนี้ Data Science เห็นเพื่อนๆทำกันเยอะ หรือว่าเป็น Consulting หรือว่าทำธุรกิจเป็น Entrepreneur ทำบริษัทตัวเองเป็น Startup มันก็มีตัวเลือกให้เยอะไปหมด แล้วก็อยู่ในจุดที่ว่า เฮ้ยทำอะไรดีวะ แล้วก็แบบพอเลือกทำอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่า น่าจะทำอย่างนี้ดีกว่า มันเริ่มมาจากการที่พี่เลือกไม่ถูก มันมีอะไรให้ทำเยอะไปหมดในความเป็นจริงแล้วทุกคนบนโลกเนี่ยเป็นเหมือนกันคือเราอะมีตัวเลือกให้เลือกทำยังไม่จำกัด เพราะว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ไง คณะที่น้องเรียนก็เป็นสามารถเป็นอะไรก็ได้ น้องเลือกคณะที่น้องเรียนอยู่ในตอนนี้ก็เพราะน้องอยากทำ ABC ใช่ไหมน้องเลือกที่จะทำเป็นคนแบบนี้ก็เพราะน้อง ABC แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรามีตัวเลือกอย่างไม่จำกัด แต่ปัญหาที่เราเจอ แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่เจอเราในที่นี้พี่พูดถึงช่วงอายุ 18 ถึง 20 ต้นๆนะ ปัญหาที่พวกเราเจอเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลือกมันเยอะ แต่คือเวลามันเยอะด้วย น้องอาจจะคิดว่าเวลามันเยอะอะไรพี่ผมทำงานพิเศษตั้ง10งานพร้อมกัน <laughs> เก่งมากแต่ว่า <laughs> เวลาเยอะในที่นี้พี่หมายถึงว่าเราสมมติว่าเราจะแก่ตายสมมติเอาสวยๆเลย70สมมติว่า70เราจะแก่ตายแบบพระเจ้าดีดนิ้วอันนี้ตาย <laughs> เรามีเวลาอีกมากกว่าครึ่งชีวิตเราใช่ไหมหรือที่พูดก็คือเราเพิ่งมาได้ไม่ถึงครึ่งชีวิตเราด้วยซ้ำเราอยู่ในช่วงที่แบบเพิ่ง warm up มาเลยเพิ่งจบ high school มาแล้วแบบ warm up กำลังจะวิ่งแล้วฟุบเพิ่งออกตัวอยู่ในช่วงออกตัวพอดีมันก็เลยมีปัญหาที่ว่าเราอะนอกจากจะมีตัวเลือกเยอะแล้วเนี่ยยังมีเวลามากพอที่จะทำให้เราคิดว่าเราสามารถทำทุกอย่างที่มันมีได้แต่ประเด็นคือไอ้ที่มันมีเนี่ยมันมีแบบมหาศาลไงเวลาที่เรามีจริงๆมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่มันเยอะพอที่จะทำให้เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราสละเวลานิดนึงไปทำสิ่งนี้อีกนิดนึงไปทำสิ่งนู้นมันน่าจะพอความเป็นจริงมันไม่พอครับมันค่อนข้าง ironic ก็คือยิ่งน้องทำหลายอย่างใช่ไหมน้องก็จะทำได้น้อยอย่างลงงงๆนะยิ่งทำหลายอย่างมันก็ต้องยิ่งได้หลายอย่างสิพี่ไม่ใช่พี่คิดว่าไม่ใช่พี่คิดว่าแหละพี่อะทำมาแล้ว หลายๆอย่างนะ <laughs> พี่ทั้งทำโปรเจกต์ตัวเองใช่ไหมเป็นทั้งโปรเจกต์เขียนแอปลองเขียนเว็บลองทำสตาร์ทอัพดูลองทำ YouTube ด้วยเพิ่ง <laughs> จากนั้นก็ทำอยู่แต่ว่าเคยจะลองทำมาก่อนหน้านี้แล้วก็แบบรู้สึกว่าทุกอย่างมันปนไปหมดบวกกับที่เรียนด้วยคือเรียนก็หนักอยู่แล้วแล้วก็ต้องทำงานพิเศษเข้าไปอีกเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพพี่ลองทำหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วปรากฏว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> เศร้า <laughs> ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าประเด็นคือยิ่งเราทำหลายอย่างมันเป็นเหมือนการหลอกตัวเองว่าเราไม่ต้องเลือกยิ่งเราทำหลายอย่างนะ get ไหมสมมุติว่าเราทำ A B C พร้อมกันสมมุติว่านี่คือกราฟความยากง่ายนะนี่คือง่ายนี่คือยากนะสมมุติว่าเราทำ A ไปได้ช่วงหนึ่งปุ๊บมันเริ่มยากขึ้นมาใช่ไหมเรารู้ว่าเรามี B กับ C ต้องทำเราก็จะหยุดฟึบแล้วไปทำ B ก่อน พอ B มันเริ่มยากก็หยุดไปทำ C ปุ๊บแล้วก็กลับมาทำ A ใหม่แล้วเราก็ทำแบบชุยๆเพื่อให้มันต่อไปได้แต่พอมันเริ่มยากขึ้นมานิดเดียวเราก็หยุดไปทำ B ทำ C ต่ออะไรประมาณนี้ตอนที่เรากระโดดข้ามไปมาข้ามไปมาเนี่ยมันสนุกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเลือกเรามีเวลาพอที่จะทำทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C แต่ในความเป็นจริงผลลัพธ์จริงๆที่เราได้จากการทำเนี่ยมันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย A B C ไม่มีอะไรเต็มหลอดสักอย่างเพราะฉะนั้นแล้วการเลือก skill การเลือกเนี่ยมันเป็น skill ที่พี่เลยคิดว่ามันเป็น skill ที่น้องๆทุกคนอ่ะควรจะฝึกทีเนี้ยถามว่าฝึกยังไงล่ะใช่ไหม การฝึกง่ายๆคือทุกครั้งที่เราเลือก คือเลือกในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่การเลือกแบบ เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเช่นการเลือกมหาลัยเลือกว่าจะทำงานอะไรหรือว่าเลือกจะคบกับใครอาจจะไม่ใช่การเลือกแค่นั้น พี่รวมไปถึงการเลือกว่าทุกวันเนี่ยเราจะทำอะไร ตื่นมาแล้วเราจะเลือกที่จะไปห้องน้ำหรือไปห้องครัว หรือจะนอนอยู่บนเตียงต่อเราไปห้องครัวแล้วเราเลือกที่จะหยิบอะไรมากินไหมหรือว่าเราเลือกที่จะไม่กินอะไรแล้วเดินต่อไปที่สวนหน้าบ้านอะไรประมาณนี้ คือทุกวัน เราต้องเลือกอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เราเลือกเนี่ยให้เราตระหนักเสมอว่า เราได้ทิ้งโอกาสทั้งหมด ที่เรามีโอกาสทำในเวลานั้นเนี่ยไปเพื่อเลือกทำสิ่งนั้น ถูกไหม ถ้าเราตื่นเช้ามาแล้วเราเลือกปูที่นอนใช่ไหมเราทิ้งโอกาสที่จะได้นอนบนเตียงอุ่นๆต่อถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยถ้าเราเลือกที่จะคบใครสักคนก็เหมือนเราทิ้งโอกาสที่จะได้ไปคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นที่เรารู้จักเราเลือกทิ้งผู้หญิง คนอื่นเพื่อมาคบกับคนคนนี้ มันคือการเลือกใช่ไหมเราเลือกมหาลัยนี้แปลว่าเราไม่มีโอกาสได้เข้ามหาลัยดีๆมหาลัยอื่น เราเลือกคณะนี้แปลว่าเราไม่ได้มีโอกาสเราทิ้งโอกาสที่เราจะได้เรียน มหาลัยอื่นหรือคณะอื่นใช่ไหมการเลือก ทุกครั้งที่เราเลือกให้ตระหนักเสมอว่าเราได้ทิ้งทุกโอกาสไปเพื่อทำสิ่งสิ่งนั้น แล้วมันจะทำให้สิ่งสิ่งนั้นที่เราเลือกมีคุณค่าขึ้นมาใช่ไหมถ้าเราเลือกคบคนคนนี้ใช่ไหมแล้วเราตระหนักว่าเอ้ยเราทิ้งคนนั้นไปเราทิ้งนาย A น้อง B พี่ C ไปใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่เราเลือกมาแล้วเราก็จะให้คุณค่ากับคนคนนี้ คณะที่เราเรียน ถ้าเรารู้ว่าเราเลือกเรียนวิศวะเครื่องกลแล้วทั้งที่เรามีโอกาสไปเรียน วิศวะการบินหรือว่าวิศวะโยธา เราก็จะรู้สึกว่าโอเคนี่คือสิ่งที่เราเลือกแล้วเราต้องมุ่งมั่นกับมัน ในทางกลับกันถ้าน้องไม่เลือก ใช่ไหม พูดง่ายๆถ้าสมมติว่าน้องไม่เลือกจะคบใครสักคนก็จะกลายเป็นคนที่ คุยกับคนนู้นคนนี้ไปหาความสุขชั่วคราวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเลือกสำคัญมากๆมาถึงตรงนี้พี่น่าจะกล่อมน้องๆได้แล้วว่าการเลือกมันสำคัญนะ ทั้งจากประสบการณ์ตรงพี่เองแล้วก็จากสิ่งที่พี่ไป เห็นมาไปอ่านมาเอง ทีเนี้ยก็เลยอยากจะฝากเทคนิค นิดนึงแล้วกันว่าเลือกยังไงให้ดี เลือกเนี่ยในที่นี้ข้อควรระวังนะการเลือกไม่ใช่ การฝึกการเลือกเนี่ยไม่ใช่การฝึกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะ มันคือแค่การฝึกเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเฉยๆ มันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้เพราะถ้าน้องพยายามจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะ น้องไม่ได้เลือกอะไรสักอย่างหรอกถูกไหมเพราะว่า โลกใบนี้มันไม่ใช่ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีมันไม่ใช่ สิ่งนี้ดีในด้านนี้สิ่งนี้ดีในด้านนั้นมันไม่สามารถมาเทียบกันได้ใช่ไหมหลายๆอย่างเหมือนคณะแพทย์กับวิศวะอะไรดีกว่ากัน คำถามนี้เป็นคำถามที่ตลกมากเพราะว่า แพทย์ ทำสิ่งของแพทย์วิศวะก็ทำเรื่องของวิศวะมันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้อยู่แล้วโลกใบนี้แต่ว่าเอามาเทียบกันมันเทียบไม่ได้ ใช่ไหม ทำคนละอย่างกันเพราะฉะนั้น ถ้าน้องจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดน้องไม่มีโอกาสได้เลือกอะไรสักอย่างหรอกเพราะว่ามันไม่มีหรอกไอ้สิ่งที่ดีที่สุดบนโลกใบนั้นน่ะ น้องแค่ต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วสติ๊กกับมัน แล้วทำมันให้ดีที่สุด ตระหนักไว้ว่าทุกครั้งที่เราเลือกเราได้ทิ้งโอกาสทุกอย่างที่มีโอกาสทำไปทั้งหมดเพื่อที่จะมาทำสิ่งสิ่งนั้นสิ่งเดียว นี่คือข้อควรระวังนะไม่ใช่ว่าเลือกอ๋อฝึกเลือกคือฝึกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่เลือกเฉยๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้ว อยู่กับสิ่งนั้น ให้ดีที่สุดให้นานที่สุด ทีนี้ฝาก เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคแล้วกันเทคนิคในการเลือก พี่มีเทคนิคที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้ใช้ทุกครั้งเลย ที่ตัดสินใจอาจจะไม่ใช่ 100% อาจจะแบบ 70-80% ทุกครั้ง ที่ต้องเลือกทำอะไรสำคัญสำคัญ พี่จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า fast forward อันนี้น่าจะไปได้ยินมาจาก YouTube อาลีอับดาวมั้งเป็นนะน้องๆอาจจะรู้จักอาลีอับดาวหมอ Cambridge fast forward คือเทคนิคที่ว่า ทุกครั้งที่เราเลือกทำอะไรเนี่ย ให้เรา fast forward ไปดูผลลัพธ์ที่อาจจะได้มาจากสิ่งนั้น สมมติพี่เลือกที่จะเล่นเกมใช่ไหมสมมติเย็นนี้พี่กลับมาทำงานเหนื่อยๆพี่เลือกที่จะเล่นเกม พี่ก็จะ fast forward ไปว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นเกมทุกครั้งที่เราหลังจากทำงานมาแล้วเนี่ย5 ปี 10 ปีเราจะเป็นอะไรได้บ้าง ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องแย่เรื่องดีอย่างเดียวนะ เป็นอะไรได้บ้าง พี่คอดูพี่อาจจะเป็นเกมเมอร์ อาจจะมีเพื่อนเพิ่มในเกม หรืออาจจะติดเกมเสียเวลาเฉยๆ หรืออาจจะ มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ เพราะว่ามีคนชวนไปเล่นเกม หรืออาจจะเปิดช่อง YouTube เกี่ยวกับเกม คือคิดมาโอกาสที่อาจจะเป็นไปได้จากการเล่นเกมหลังเลิกงานทุกวัน แล้วก็มาดูว่าอะไรมันเป็นไปได้ อะไรเป็นไปไม่ได้ หรืออะไรมันที่เราชอบ ผลลัพธ์ที่ได้มาเราชอบไหม ผลลัพธ์ที่ได้มาเราคิดว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการหรือเปล่า คิดคิดคิดวิเคราะห์จากผลลัพธ์ที่เรา fast forward ไปใช่ไหม เสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาดูว่าเราอ่ะจะทำหรือไม่ทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นก็ฝากเทคนิคนี้ไว้เทคนิคการ fast forward เป็นเทคนิคการใช้ในการเลือก มาสรุปคร่าวๆ สิ่งที่พี่อยากให้พวกเรา รุ่นน้องเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ อายุ 20 ต้นๆ ทุกคนเนี่ยลองทำ แล้วก็ไปฝึกฝนให้ดีที่สุดก่อนที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ย คือฝึกเลือก ฝึกตระหนักว่าทุกครั้งที่เราเลือกทำอะไรเนี่ย เราจะเสียโอกาสการทำ ทุกอย่าง อย่างอื่นไปทั้งหมด ทำให้เรารู้จักคุณค่าของสิ่งที่เราจะทำ ทำให้เราใส่ใจกับสิ่งนั้นมากขึ้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เรามีเวลาจำกัด เราต้องเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ให้เทคนิคไปเทคนิค fast forward fast forward ไปดูผลลัพธ์ที่ได้จากการเลือกนั้น ดูว่าเราชอบเราพอใจกับผลลัพธ์นั้นแค่ไหน แล้วย้อนกลับมาดูว่าเราจะทำสิ่งนั้นหรือไม่ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็เหนื่อยแล้ว แล้วก็ง่วงนอนพรุ่งนี้มีเรียนเช้าด้วย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังมาจนจบ ถ้าใครชอบ เห็นว่าอยากสนับสนุนยูทูบเบอร์หน้าใหม่ปี 2023 เข้า 2024 ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเช็คเพจ มีเพจไหม ยังไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามีเพจก็อยู่ใต้ description ถ้าไม่มีก็ ขออภัย <laughs> แล้ววันนี้ก็ฝันดี บ๊ายบาย